เจี๊ยบเป็นโค้ชสอนเรื่องของพลังจิต สอนเรื่องของการควบคุมความคิดและความรู้สึก วันนี้ของทุกๆคนเป็นยังไงบ้างคะ ในทุกๆวันเราจะถามตัวเอง ถามตัวเราเองว่าเราเป็นยังไงบ้าง เรามีสุขหรือเรามีทุกข์ แล้วคุณเป็นยังไงบ้าง เจี๊ยบถามกลับนะคะ การที่เราเช็คตัวเราเองว่า how are you นะคะ คุณสบายดีไหม คุณเป็นยังไง สำคัญมากในการมีชีวิตอยู่ในทุกๆวัน เพราะว่าเวลาที่เราเช็คตัวเราเองในวันนี้ ย้ำนะคะ ไม่ใช่อดีต ไม่ใช่อนาคต แต่เป็นปัจจุบัน now วันนี้ เรากำลังคิดอะไรอยู่ เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ สำคัญมากเลย ในสภาวะปัจจุบัน ชีวิตปัจจุบันของเรา กายภาพที่อยู่ข้างนอกนะคะ มีเรื่องราวจากผู้คนเหตุการณ์จากอดีตมา มาทำให้เราในปัจจุบันรู้สึกทุกข์ รู้สึกทรมาน รู้สึกควบคุมเรื่องบางเรื่องไม่ได้ แต่สำหรับผู้ฝึกตน ผู้ที่ฝึกพลังของจิต ผู้ที่เคยเข้าเรียน เข้าคอร์สเรียนออนไลน์กับเจี๊ยบมา หรือว่าใครที่รู้เรื่องราวของการฝึกพลังของจิต หรือใครที่รู้เรื่องของการ เอ่อ ใช้กฎแรงดึงดูด หรือใครที่รู้เรื่องของการใช้กฎของพลังในจักรวาลนี้นะคะ คุณจะต้องรู้ว่าวันนี้คุณรู้สึกอะไร สำคัญมาก คิดอะไรอยู่ รู้สึกอะไรอยู่ สุขไหม หรือทุกข์ ที่หัวใจนะคะ สำคัญมาก เจี๊ยบถึงจะย้ำทุกๆคนในทุกๆวันที่เจี๊ยบมา เจี๊ยบจะถามคุณตลอดว่าคุณเป็นยังไงบ้างวันนี้ วันนี้ของเจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ วันนี้ของเจี๊ยบตื่นเช้ามาก็ ซักผ้า แล้วก็ ไปทำงานลูกค้าใหม่มา ได้เงิน แล้วก็มาทำมื้อเที่ยงให้ที่บ้านกับคุณลุงเทวดาทาน แล้วตอนบ่ายก็ไปดื่มกาแฟกับคุณลุง เพราะไม่มีนัดนวดลูกค้า แล้วเราก็ไปทำธุระเรื่องที่เรา เอ่อ เกี่ยวกับเอกสาร แล้วก็กลับมาที่บ้าน ตอนเย็นก่อนกลับบ้านเราก็ไปทานอาหารเย็นที่ร้านอาหาร แล้วเราก็ เอ่อ ไปเดินดูของ แล้วเราก็กลับมาบ้านมาร้องเพลง วันนี้ของเจี๊ยบเป็นวันที่สุดยอดมากค่ะ ใช้วันได้ดีมาก แล้วสิ่งหนึ่งที่เจี๊ยบควบคุมตลอดก็คือการควบคุมความคิด การควบคุมความรู้สึกให้สุข แม้ว่าเรื่องราวที่เจี๊ยบกำลังผจญอยู่ เจี๊ยบกำลังอยู่ในช่วงจังหวะที่ต้องดูแลเรื่องของสภาวะการเงินอย่างเข้มข้น แต่เราไม่ได้ดูแลหรือว่า เอ่อ เฝ้าระวังแบบ แบบที่เหมือนว่าเราขาดมากมายเราทุกข์มากๆไม่ เราจะดูแลเฝ้าระวังในลักษณะที่เรามีสุข สุขแค่เนี้ยเราก็มีสุขเหมือนกัน สุขไม่ได้เกิดจากการแค่ว่าเงินต้องเยอะๆถึงจะสุข เงินแค่นี้ก็สุขได้ นี่คือสิ่งที่เจี๊ยบฝึกปฏิบัตินะคะ เจี๊ยบก็อยากจะ แบ่งปันประสบการณ์นี้ให้กับพี่น้องทุกๆคนที่ติดตามเจี๊ยบมา วันนี้ชีวิตของเจี๊ยบ ไปได้ดีมากในทุกๆวัน แล้วมันกำลังเดินไปสู่ความสำเร็จตลอดเวลา การฝึกพลังจิตที่เจี๊ยบได้ฝึกปฏิบัติมาร่วมเวลาประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าวันนี้คุณเริ่มฝึก คุณสามารถทำนายชีวิตของคุณได้เองเลยค่ะว่าในปีสองปีที่จะถึงเนี่ยชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอน แต่สิ่งแรกณเวลานี้ที่คุณจะเกิดขึ้นกับการฝึกปฏิบัติแล้วผลที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะรู้สึกสงบ คุณจะรู้สึกสุข คุณจะรู้สึกรักตัวเอง แล้วคุณจะต้องเริ่มนะคะ ช่างหัวมัน ช่างหัวเผือก ความหมายก็คือปัญหาผู้คนเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตของเราในตอนนี้ เราต้องฝึกวางมัน ช่างหัวมัน ช่างมัน วางมันไว้ก่อน มาควบคุมความคิดความรู้สึกแล้วก็ทำงานปกติที่เราต้องทำให้ได้ไปพร้อมกันในทุกๆวันนะคะในทุกๆวัน มีชีวิตอยู่ประหนึ่งว่าวันนี้คือวันสุดท้ายในการมีชีวิตอยู่สำคัญมาก การมีชีวิตอยู่ ประหนึ่งว่าวันนี้คือวันสุดท้ายแห่งการมีชีวิตอยู่ของคุณสำคัญมากแล้วคุณทำวันนี้ให้ดีที่สุด เข้านอนด้วยความรู้สึกที่ดีพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาทำเหมือนเดิม ประหนึ่งว่าวันนี้คือวันสุดท้ายแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็เข้านอนด้วยความรู้สึกที่ดีอะไรที่ติดติดหูติดตาติดใจมาลบมันทิ้งไปก่อนที่จะหลับนอนไม่งั้นนะคะจิตใต้สำนึกของคุณคนภายในที่อยู่ในตัวคุณจะเอาไปทำให้เกิดผลกับคุณในวันถัดไป ทำไมเราไม่สร้างชีวิตใหม่อย่างที่เราอยากได้ล่ะ ทำไมเราไม่ทำมันในวันนี้เลยสั่งจิตสั่งใจสั่งคนภายในสั่งเทวดาให้ มอบสิ่งที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้นให้มันใกล้เข้ามาให้มันเป็นความจริงให้มันจับต้องได้ทำไมเราไม่ทำล่ะ ทำไมเราไม่ทำ ความเชื่อของคุณ มาถึงร้อยหรือยัง คุณมีสติมีสมาธิในการควบคุมสิ่งต่างๆในวันนี้หรือเปล่า สังเกตไหมคะว่า เจี๊ยบพูด เรื่องเดิมในทุกๆวัน ย้ำๆซ้ำๆทำเรื่องเดิมในทุกๆวัน ชีวิตมันจะดีกว่านี้ได้ยังไงทำไมทำแค่นี้ เจ๊อยากบอกว่าโดยหลักการในการที่เจ๊ฝึกนะคะเฝ้าระวังความคิดเฝ้าระวังความรู้สึกใส่ภาพที่ต้องการเข้าไปเชื่อให้ครบร้อยฝึกสติสมาธิ ถ้าคุณปฏิบัติในทุกๆวันห้าฐานนี้ได้อย่างต่อเนื่อง คุณจะมีทักษะการควบคุมที่แก่กล้าฉกาจเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วเวลาที่มีอะไรมากระทบคุณ คุณจะสามารถควบคุมสิ่งที่มากระทบคุณได้ คุณไม่สามารถบังคับสิ่งแวดล้อมข้างนอก ภาพที่คุณเห็น หูที่คุณได้ยิน เสียงที่คุณกำลังพูดหรือร่วมสนทนา บางครั้งคุณไม่สามารถควบคุม ไม่สามารถบังคับได้ แต่คุณจะสามารถควบคุมความคิดของคุณ ใจของคุณได้ เพราะมันอยู่ในตัวคุณ ไม่มีใครเห็นว่าคุณกำลังควบคุมมัน ไม่มีใครรู้ว่าคุณไม่ได้สนใจสิ่งที่คุณกำลังฟัง หรือสิ่งที่คุณกำลังได้ยิน เพราะบางครั้งสิ่งเหล่านั้น มันจะเป็นพลังงานลบๆ เป็นคำพูดลบๆ เป็นการวิจารณ์ผู้คน เป็นนั่นนี่โน่นที่ไม่ควรที่จะนำเข้าสู่ตัวเราผ่านความคิด ผ่านความรู้สึก เราไม่ควรจะนำเข้าไป เพราะมันจะมีผลต่อชีวิตของเราในวันพรุ่งนี้ มะรืนนี้ และต่อๆไป เรามาฝึกกันค่ะ มาย้ำการมีชีวิตกัน แล้วนะคะ คุณจะสามารถเลือกใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการได้ ทุกคนเกิดมามีพลังงานนี้ ทุกคนเกิดมามีพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา เรามีสิทธิ์ที่จะฝึก วันนี้คุณได้ยินแล้ว เจี๊ยบเป็นประสบการณ์การฝึกการใช้ชีวิตด้วยการใช้การสั่งจิต ชีวิตของเจี๊ยบดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกๆทางตลอดเวลา แม้ว่าจะมีเรื่องทดสอบจากสภาวะเก่า คนเก่า คนเก่าจากตัวเรา หรือคนเก่าจากสามีที่ทำไว้ หรือคนเก่าจากคนรอบตัวเราที่ทำไว้ มันเกิดผลกับชีวิตเรา เพราะมันเกี่ยวเนื่องกัน แต่เราจะมีสติ เราจะมีสมาธิในการไปต่อ เราจะมีพลังที่ซ่อนอยู่ ออกมาช่วยเราให้ไปต่อได้ ก็ติดตามกันมานะคะว่าชีวิตของเจี๊ยบในอีกแปดเดือนที่จะถึงเนี่ย มันจะฟู อูฟู หรือมันจะเหี่ยว แต่เจี๊ยบบอกตัวเองตลอดเวลาว่า เจี๊ยบคือมาดามเจี๊ยบพันล้านแบบง่ายๆ สบายสบาย ฟูแน่นอนค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ การฝึกมันต้องใช้เวลา ถ้าวันนี้คุณเริ่มแล้วใช้เวลาห้าปี ก็ยังดีกว่าคุณไม่เริ่ม แล้วใช้เวลาห้าปีที่มีอยู่กับชีวิตเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ ผู้คนเดิมๆ สิ่งแวดล้อมเดิมๆ เริ่มวันนี้เลยนะคะ แล้วคุณจะขอบคุณตัวคุณเองค่ะ ที่คุณตัดสินใจเริ่มสักทีเจี๊ยบดีใจค่ะที่วันนี้ประสบการณ์การฝึกปฏิบัติเรื่องราวที่เจี๊ยบได้เก็บเป็นข้อมูลตลอดในการทำไลฟ์หรือว่าการร้องเพลงหรือการมาทำคลิปแบ่งปันสิ่งต่างๆ เจี๊ยบต้องการให้ทุกๆคนนะคะอยู่ในคลื่นของความถี่นี้แล้วก็อย่าหลุดการฝึกไปต่อด้วยความเชื่อไม่ว่าวันนี้ชีวิตคุณจะเจออะไรคุณเชื่อแล้วคุณก็ไปต่อนี่คือนี่คือแรงบันดาลใจให้เจี๊ยบทำไลฟ์ทุกวันแล้วก็ทำคลิปให้ออกมาในในการโพสต์ที่เพจ Miracle Comes to Me ของเจี๊ยบหรือว่าในช่องเอ่อ YouTube Channel ชื่อ Vanda Vshape เหมือนกันกับ Facebook เจี๊ยบนะคะเพื่อเป็นการตรึงทุกคนที่ฝึกไว้ว่าให้เชื่อแล้วให้ไปต่อให้ทำให้ลงมือขนาดเจี๊ยบฝึกมาได้ขนาดนี้เจี๊ยบยังฝึกและปฏิบัติต่อแล้วคุณฝึกมาคุณได้อะไรบ้าง คุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ ไปต่อคุณต้องทำยังไง นี่คือแบบอย่าง นี่คือประสบการณ์ที่เจี๊ยบถ่ายทอดไว้ในช่อง YouTube นะคะ ก็เจี๊ยบก็ฝากทุกๆคน ติดตามถ้าคุณอยากเข้าใจวิธีการฝึกพลังของจิต การเปลี่ยนชีวิตจากคุณคนเก่าเป็นคุณคนใหม่ที่มีชีวิตแบบสุขเบาโล่งโปร่งสบาย เราควรจะทำยังไง ติดตามกันมานะคะ เจี๊ยบวนิดาเมลี่ นักพูด นักสร้างแรงบันดาลใจ ระดับโลกจากสวิตเซอร์แลนด์ แล้วพบกันใหม่ รักทุกคนนะคะ ชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็น แต่มันจะเป็นอย่างที่คุณคิดและรู้สึกแน่นอนค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ